แมวทำท่ากลบอาหารเพราะอะไร เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแมวต้องทำท่ากลบอาหารที่ตัวเองกินเหลือคำตอบเรื่องนี้มันง่ายมากเพราะมันคือธรรมชาติของแมวยังไงล่ะครับแมวเป็นสัตว์นักล่าการกลบอาหารที่กินเหลือคือการกลบเกลื่อนร่องรอยของตัวเองไม่เพียงแค่อาหารนะครับเมื่อแมวทำการถ่ายอุจจาระปัสสาวะเสร็จตามธรรมชาติแล้วแมวจะต้องทำการกลบเพื่ออำพรางไม่ให้แมวตัวอื่นทราบว่าตัวเองอยู่บริเวณนี้และในธรรมชาติแมวจะไม่มีห้องน้ำที่เฉพาะเจาะจงย้ายที่ไปเรื่อยๆตามแต่สะดวกเลยแต่มันจะห่างจากจุดที่ใช้หลบซ่อนตัว เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้แล้วพอจะเดาออกหรือยังครับว่าทำไมแมวต้องทำท่ากลบอาหารที่ตัวเองกินไม่หมดพฤติกรรมนี้คือการเลียนแบบธรรมชาติเพราะว่าหากไม่ทำการกลบแมวตัวอื่นก็จะตามมาเจอและรู้ว่ามีแมวอาศัยอยู่บริเวณนี้ เรื่องของการทำท่ากลบอาหารก็คงสามารถอธิบายได้โดยพฤติกรรมธรรมชาติและหวังว่าคำตอบจะถูกใจทุกท่านไม่ใช่ว่าอาหารนั้นมันไม่ได้น่ากินหรือว่าแมวอิ่มแล้วแต่อย่างใด แต่อย่างไรสาเหตุของความอิ่มอาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งของการกลบอาหารแต่การกลบนั้นเป็นการบ่งบอกว่าจะกลับมากินและห่วงไว้เพื่อไม่ให้แมวตัวอื่นมาเจอหากแมวใครที่มีพฤติกรรมทำท่ากลบอาหารก็ไม่ต้องสงสัยนะครับบอกว่าอาหารไม่อร่อยหรือไงแต่ถ้าทำอาหารให้แมวเองฝีมือคุณก็ไม่ได้ห่วยทำอาหารแบบแมวไม่แดกอะไรแบบนี้ไม่ใช่แต่อย่างใดนะครับเพียงแค่เขาจะเก็บอาหารส่วนนี้ไว้กินในมื้อถัดไปนั่นเอง แต่ถ้าลองแมวใครอื่นแล้วไม่กลบ อันนี้เป็นนิสัยของแมวที่ต้องการประกาศตัวว่าข้านี่แหละเก่งที่สุดในซอยมีแมวตัวไหนต้องการที่จะดวลกันไหมเรียงหน้าเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นแมวดำแมวสลิดแมวส้มแมวขาวแต่ต้องล้มข้าให้ได้นะ ก็คงจะหายสงสัยกันไปบ้างว่าทำไมแมวต้องทำท่ากลบอาหารหากมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับแมวสามารถที่จะทิ้งข้อความไว้ใต้โพสต์ได้นะครับเดี๋ยวทางเราจะมาตอบให้รับรองว่าท่านจะได้ทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมของแมวในทุกแบบทุกมุม